สติ MSR ว่างๆน้อมกราบท่านพ่อครูใหญ่ล้านล้านครั้งเจ้าค่ะ นันเพชรบูรณ์ค่ะ ลูกขอถามพ่อครูใหญ่ว่าเวลานั่งอะค่ะมัน พลังเวลาโน้มพุทธคุณเหนือเศียรก้าวลงไปได้มันจะเย็นวาบถึงสันหลังเลยเจ้าค่ะขอคำแนะนำจากท่านพ่อด้วยเจ้าค่ะ
ตรงเนี้ย พลังนี้เป็นพลังเย็นนะถูกแล้วนะพลังนี้จะเย็นเย็น เป็นพลังเย็นเป็นพลังที่ เย็นมันไม่ใช่พลังที่มันร้อนไง มันไม่ได้เป็นพลังที่ร้อน มันไม่ใช่ไฟพูดง่ายๆมันไม่ใช่ไฟ มันไม่ใช่ไฟ ราคะไม่ใช่ไฟ โทสะนะไม่ใช่ไฟโมหะ ไม่ใช่ไฟโลภะนะ แต่มันเป็นความเย็น ที่เป็นพลังพุทธคุณนะจะเย็น เย็นในเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างที่ เรามีเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่นะ เวลามันร้อนจิตร้อนใจเนี่ยก็ไปรับพลังงานปึ๊บเข้ามา ใจมันก็เย็นขึ้นจิตใจมันก็ดีขึ้นนะ อันนี้นี่คือพลังพุทธคุณนะ แล้วพอเรามันเย็นขึ้นมันก็ปรับ ร่างกายเรานี่แหละให้มันเกิด พลังชีวิตจะเชื่อม พอเชื่อมกับจิตเชื่อมกับพลังชีวิตเสร็จปั๊บก็มาเชื่อมกายเห็นไหม เนี่ยมันเป็นเชื่อมกันเป็น layer layer แบบเนี้ย เนี่ยพลังพุทธคุณพลังแห่งความว่าง เชื่อมมาที่จิตใช่ไหม จิตก็ เชื่อมมาที่ พลังชีวิตพลังชีวิตก็เชื่อมมาที่กายแต่ตัวจริงๆแล้วพลังชีวิตเป็นพลังงานกลาง มันก็จะ เปลี่ยนแปลงเรา ทีนี้มันก็แล้วแต่ว่าเป็นพลังของ พุทธคุณแบบไหน แต่พุทธคุณส่วนใหญ่มันจะเย็นไม่มีร้อนเนาะ แต่พุทธคุณเมตตาเนี่ยพุทธคุณทางเรื่องอะไรต่างก็จะนอกจากพุทธคุณในเรื่องของ เขาเรียกว่าเป็นอะไร ที่เกี่ยวกับ เวลาทหารเขาได้ไป รบอย่างเงี้ย ไอเนี้ยมันจะออก มันก็ไม่ร้อนนะแต่มันจะออก มีฤทธิ์อิทธิฤทธิ์หน่อยนึงประมาณนั้น ก็มีหลายอย่าง เราลองโน้มเรื่องของฤทธิ์เดชดูบ้างก็ได้ แล้วแต่เราจะน้อมมันนะ ลองดู พอมันจืดมาเราก็น้อมไปเลย จืด จืดมาเนี่ยเราน้อมแล้ว น้อมเข้าไป น้อมความเมตตากรุณาที่จะโน้ม ก็แล้วแต่นะ ดีงาม นั่น
น้อมนอบน้อมกราบท่านพ่อครูใหญ่ล้านล้านครั้งกราบแม่ครูเชิญล้านล้านครั้งเจ้าค่ะ มุทิตาจิต พ่อครูใหญ่มุทิตาจิตกับแม่ครูโน้มเก็บกุศลเก็บกุศลกับพ่อครูกับแม่ครูกับทุกๆท่านด้วยเจ้าค่ะสาธุสาธุเจ้าค่ะ
คนต่อไปเลย